สวัสดีครับกราบสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
Practice what you preach. Would you turn the
อ่าอันนี้ขอแนะนำเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง แปด ศูนย์ นะครับ ปี เก้าสาม ซึ่งเป็นโค้ด B ครับ ขับขี่ใช้งานปกติตัวถังดีไม่มีชนหนัก หน้าหลังเดิมๆนะครับ สีสันก็ตามปีนะครับ มีเก็บทำมาบ้าง ภายในยังเดิมๆสะอาดอยู่นะครับ เบาะมีเปื่อยบ้าง เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ขับดี แอร์เย็นมาก อุปกรณ์ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่างนะครับ เสาไฟฟ้ายังขึ้นลงปกติ ภาษีปี หกเก้า โหลดลงมานิดหน่อยพอมีทรงครับ ล้อลายบาบัสบล็อกสี่ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ราคาตั้งไว้แสนหนึ่งเก้า สนใจลองมา ดูและทดลองขับได้ที่ ศรีราชาชลบุรีครับ ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับกราบสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ อ่าอันนี้ขอแนะนำเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง แปด ศูนย์ นะครับ ปี เก้าสาม ซึ่งเป็นโค้ด B ครับ ขับขี่ใช้งานปกติตัวถังดีไม่มีชนหนัก หน้าหลังเดิมๆนะครับ สีสันก็ตามปีนะครับ มีเก็บทำมาบ้าง ภายในยังเดิมๆสะอาดอยู่นะครับ เบาะมีเปื่อยบ้าง เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ขับดี แอร์เย็นมาก อุปกรณ์ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่างนะครับ เสาไฟฟ้ายังขึ้นลงปกติ ภาษีปี หกเก้า โหลดลงมานิดหน่อยพอมีทรงครับ ล้อลายบาบัส